สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ สุขภาพให้ยิ่งดีขึ้นทุกวัน โรงพยาบาลมีมาตรฐาน เกิดจากการร่วมพัฒนา เพื่อความปลอดภัยของทุกคน สนับสนุนเพื่อพัฒนา ส่งเสริมยิ่งขึ้นไป ประชาชนไว้วางใจในทุกด้าน ระบบงานดีมีมาตรฐานคือความต้องการของเราทุกคน
การนำแนวทางทางคลินิกในการป้องกันภาวะอุณหภูมิกายต่ำของผู้ป่วยที่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่จะมีแนวทางและวิธีการอย่างไรตามมิ้นมาเลยค่ะ
สถานพยาบาลให้ดีมีมาตรฐานเพื่อคนไทย
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
ค่ะคุณหมอคะอยากจะทราบว่าแผนการนี้ค่ะมีเป้าหมายอย่างไรบ้างคะ
เป้าหมายหลักๆของเราก็จะมีอยู่ สาม เป้าหมายนะคะ เป้าหมายแรกก็คือภาวะลดภาวะอุณหภูมิกายต่ำ สอง ลดภาวะอุณหภาวะหนาวสั่น และเพิ่มความสุขสบายให้กับผู้ป่วยค่ะ
ค่ะแล้วขั้นตอนวิธีการทำมีอย่างไรมีอะไรบ้างคะ
ขั้นตอนนะคะคือเราจะแบ่งกลุ่มคนไข้เป็นสองกลุ่มอะค่ะคือกลุ่มก่อนใช้แนวปฏิบัติ แล้วก็กลุ่มที่ใช้แนวปฏิบัตินะคะแล้วก็เราใช้สภาวิจัยของทางการแพทย์และก็สุขภาพแห่งชาติประเทศออสเตรเลียนะคะแล้วก็จะมีทั้งหมดสามกระบวนการ
ค่ะ
กระบวนการแรกก็คือการเผยแพร่แนวปฏิบัติ กระบวนการที่สองก็คือการนำแนวปฏิบัติไปใช้ และกระบวนการที่สามก็คือการประเมินผลของการใช้แนวปฏิบัติค่ะ
ค่ะก็คือสำหรับผู้ป่วยที่ผ่าตัดคลอดทางด้านหน้าท้องเท่านั้นใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะผ่าตัดข้อแล้วก็บล็อกหลังค่ะ
อ๋อแล้วนอกจากนี้อะค่ะพอเราทำขั้นตอนนี้แล้วผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ
ผลลัพธ์ก็จะเป็น positive outcome ทั้งสามตัวเลยนะคะ ซึ่งตัวแรกนะคะก็เกี่ยวกับเรื่องภาวะอุณหภูมิกายต่ำนะคะ ก็จะพบว่าสามารถลดลงทุกระยะของการผ่าตัดนะคะ ซึ่งก่อนผ่าตัดนี่ก็จะพบว่าลดลงจาก เจ็ดจุดหกเก้า เป็น ศูนย์ ระหว่างผ่าตัดลดลงจาก หกสิบห้าจุดสามแปด เป็น เจ็ดจุดหนึ่งสี่ และหลังผ่าตัดก็จะลดลงจาก เจ็ดจุดหกเก้า เป็น สามจุดเจ็ดห้า ค่ะ
ค่ะ
ส่วน outcome ตัวที่สองก็คือการเกิดภาวะหนาวสั่นนะคะ ก็จะพบว่าระยะผ่าตัดก็ลดลงเหมือนกัน สามสิบสี่จุดหกสอง เป็น สิบสี่จุดสองเก้า และระยะหลังผ่าตัดนะคะ ก็ลดลงเช่นกันเหลือ สิบเอ็ดจุดห้าสี่ เป็น เจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะคะ ส่วน outcome ตัวสุดท้ายก็คืออุณหภูมิที่ผู้ป่วยรู้สึกสบายที่เราไป
ค่ะ
keep warm คนไข้นะคะก็พบว่ามีความพึงพอใจแล้วก็เพิ่มมากขึ้นทุกระยะของการผ่าตัดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพบว่าระยะก่อนผ่าตัดนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ เป็น หกสิบเอ็ดจุดห้าสี่ เป็น หนึ่งร้อย นะคะ ระยะผ่าตัดเองก็จะเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบ สองจุดสามสอง เป็น หกสิบเก้าจุดสองเก้า นะคะ และระยะหลังผ่าตัดนะคะ ก็พบว่าเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบจุดสี่สาม ค่ะ
ค่ะ แล้วผลสรุปจากเอ่อแผนงานนี้คืออะไรคะ
บทเรียนที่ได้รับกันครั้งนี้นะคะ ก็คือความสำเร็จของการที่เราทำให้เกิด outcome positive outcome เนี่ยก็คือการจัดการความรู้ไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจทุกๆฝ่าย ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่วิสัญญีเท่านั้นนะคะ เราก็จะต้องมีการใช้ร่วมกันแล้วก็ทำให้เกิด positive outcome กับคนไข้ค่ะ
อืมก็สำหรับคนไข้คนไหนนะคะที่มีภาวะร่างกายอุณหภูมิต่ำนะคะแล้วก็ต้องการเข้ารับการผ่าตัดหน้าท้องการผ่าคลอดเนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ได้แล้วก็รับรองผลว่าออกมาได้เป็น
ใช่ค่ะ
positive outcome แน่นอนใช่ไหมคะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะคุณหมอมากที่มาแนะนำแผนงานดีๆแบบนี้ให้เราฟังค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
จะขอขับเคลื่อนคุณภาพอยู่เคียงข้างกัน สร้างสรรค์บันดาล วัฒนธรรมองค์กร